बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं मुदित घोरससेनमारं दानादिधम्मविधिना जितवा मुनीन्दो तं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เป็นตอนที่ 225 จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมสถูปโบราณใกล้เมืองอุชเชนี สถูปแห่งนี้มีชื่อว่าไวศยชะ เตกรี หรือไวศยะ เตกรีนั่นเอง
घोरं पनालवकमख मतद्धयक्खं खन्ति।
สถูปไวศยะ เตกรีหรือไวศยชะ เตกรีนี้มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่ากนิกปุระสถูป ตั้งอยู่ที่อำเภออุชเชนี หรือปัจจุบันก็คือเมือง Ujjain รัฐมัธยประเทศ ห่างจากเมืองอุชเชนีมาทางทิศตะวันออกประมาณ 7 กิโลเมตร โดยในแผนที่ Google นั้นจะเขียนบอกว่าไวศยชะ เตกรี
नालागिरि गजवरम् अति।
เราเดินทางไปในวันที่ 3 มิถุนายน 2567 โดยได้พำนักอยู่ที่เมืองอุชเชนีคืนหนึ่ง เมืองนี้มีประชากรค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ผู้คนพลุกพล่าน ตามสถิติประชากรปี 2563 มีประมาณ 1 ล้านเศษๆ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดู ลงมาก็คือศาสนาอิสลาม ศาสนาเชน ส่วนที่นับถือพุทธศาสนานั้นมีจำนวนน้อย ในตอนเช้าเราได้ออกเดินทางจากเมืองอุชเชนี มุ่งตรงมาทางทิศตะวันออกตามเส้นทางที่ดูในแผนที่พอมาได้สักระยะหนึ่งก็ปรากฏว่า ถนนที่เราจะไปที่พระสถูปนั้นเขาปิดอันเนื่องจากว่ามีการสร้างทางหลวง พวกเราก็เลยต้องหลบไปตามถนนเล็กๆลัดเลาะไปตามหมู่บ้านจัดสรร สังเกตได้ว่าบริเวณเมืองอุชเชนีนั้นถนนหนทางค่อนข้างจะสะอาดบ้านเรือนก็น่าอยู่อาศัยเลยทีเดียว ขยะก็ไม่ค่อยจะมีเป็นเมืองที่เจริญพอสมควร เราก็ขับมาตามทางเล็กๆแต่ว่าเทคอนกรีตอย่างดีเข้ามายังหมู่บ้าน เมื่อมาถึงตรงบริเวณนี้ก็จะมีทางเชื่อมไปสู่ถนนใหญ่ซึ่งเป็นทางเลี่ยงเมืองปรากฏว่าทางต่างระดับ รถเราค่อนข้างต่ำไปไม่ได้ ก็เลยต้องช่วยกันขนหินเพื่อให้ถนนมันสูงขึ้นมาในระดับที่รถพอจะข้ามได้ก็เสียเวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันเกือบประมาณ20นาที จากนั้นพวกเราก็ได้เดินทางต่อ มาถึงตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นทางเลี่ยงเมืองที่ทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้การสัญจรไปมาสะดวกสบายมากขึ้นพวกเราก็เลยต้องเลียบมาทางฝั่งทางด้านขวา ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นทางต่างระดับเป็นสะพานข้ามถ้าเสร็จนี้ก็คงจะสะดวกสบายพอสมควรเหมือนกันแต่วันที่เรามานั้น ถนนหนทางที่นี่กำลังก่อสร้างก็ต้องนั่งรถไปตามสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้สังเกตดูว่าการก่อสร้างนั้นค่อนข้างใหญ่โตเลยทีเดียวก็เป็นสะพานยกระดับขึ้นมาเนื่องจากตรงบริเวณนี้ค่อนข้างต่ำคล้ายๆกับเป็นแม่น้ำจึงต้องมีสะพานข้ามไปก็กำลังก่อสร้างท่านทั้งหลาย หลังจากที่ผ่านถนนที่กำลังก่อสร้างเรียบร้อยแล้วเราก็ตรงมาทางทิศตะวันออกซึ่งพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสู่ขอบฟ้าเลยทีเดียวอันเนื่องจากว่าพวกเราออกมาแต่เช้าก็คือประมาณ 6 โมงเศษๆนั่นเองถนนหนทางตรงบริเวณนี้เนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้เป็นถนนเทคอนกรีตจากนั้นก็ปูยางมะตอย ออกมาได้สักระยะหนึ่งในที่สุดเราก็มาถึงเป้าหมายที่จะพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้นั้นก็คือสถูปไวศยชะ เตกรีนั่นเองเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบว่าพระสถูปแห่งนี้ตั้งอยู่ตรงไหนของอินเดียจึงจะขออนุญาตนำพาทุกท่านไปตั้งต้นที่สนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางในประเทศไทยของเราจากนั้นก็ใช้โปรแกรม Google Map มุ่งตรงมาทางด้านทิศตะวันตกมาที่ชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้จุดที่ทุกท่านเห็นขณะนี้นี่แหละก็คือพระสถูปที่นำพาทุกท่านมาชมในวันนี้นี่เองพระสถูปแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองอุชเชนีซึ่งเป็นศูนย์กลางของเมืองค้าขายในสมัยพุทธกาลในสมัยโน้นปกครองโดยพระเจ้าจันทปัชโชตก็คือพระเจ้าปัชโชตผู้ดุร้ายเป็นกษัตริย์ที่เอาแต่พระทัยตัวเองแต่ว่าทรงมีพระธิดาที่มีสิริโฉมงดงามนั่นก็คือเจ้าหญิงวาสุรทัตตาต่อมาก็ได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าอุเทนแห่งกรุงโกสัมพี ในภายหลังพระองค์หันมานับถือพุทธศาสนา โดยการแนะนำหรือการฟังธรรมะจากพระมหากัจจายนะซึ่งเป็นชาวเมืองอุชเชนีนี้เองและพระมหากัจจายนะนี้ในบั้นปลายชีวิตท่านก็ได้มาจำพรรษาและมานิพพานที่เมืองนี้ นอกจากพระเจ้าจันทปัชโชตพระนางวาสุรทัตตา พระมหาเถระนามว่ามหากัจจายนะแล้วที่เมืองนี้ก็ยังมีหญิงงามเมืองคนหนึ่งชื่อว่าปทุมวดีมีชื่อเสียงว่างดงามอย่างยิ่งเลยทีเดียวจนพระเจ้าพิมพิสารแห่งกรุงราชคฤห์ได้ทราบกิตติศัพท์ถึงขนาดมาอภิรมย์กับพระนางแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นชายาพระองค์หนึ่งแล้วนำพระนางไปอยู่ที่เมืองราชคฤห์นั่นเองสมัยหนึ่ง เกิดโรคผอมเหลืองพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ส่งหมอชีวกโกมารภัจให้มารักษาพระเจ้าจันทปัชโชตแต่การรักษานั้นก็ค่อนข้างใช้เทคนิควิธีการเอาตัวรอด เรื่องราวค่อนข้างยาวก็ขอสรุปได้ว่าเมื่อรักษาหายแล้วพระเจ้าจันทปัชโชตระลึกถึงความดีของหมอก็ได้ส่งของเป็นบรรณาการให้หมอเป็นจำนวนมากในนั้นก็มีผ้าไหมจากแคว้นกาสีด้วยซึ่งผ้าไหมนี้ต่อมาหมอชีวกโกมารภัจก็ได้น้อมถวายต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เมืองอุชเชนีนี้ในสมัยราชวงศ์เมารยะพระเจ้าพินทุสารซึ่งเป็นพระบิดาของพระเจ้าอโศก ก็ได้ส่งเจ้าชายอโศกมาประทับอยู่ที่นี่ในฐานะอุปราชประจำเมืองนี้เพื่อกำกับควบคุมเมืองนี้ต่อมาเมื่อพระเจ้าอโศก ได้ขึ้นครองราชสมบัติและหันมานับถือพุทธศาสนาก็ได้ทรงสร้างวัด และสังฆารามที่นี่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง แต่ว่าในท้ายที่สุดพุทธศาสนาก็ได้ตกต่ำลงจากเมืองนี้พ.ศ. 1173 พระถังซัมจั๋งพระสงฆ์จีนเดินทางมายังอินเดียก็เดินทางมาถึงแคว้นอุชเชนีท่านได้กล่าวว่าแคว้นอุชเชนีนั้นมีอาณาเขต 6,000 ลี้เมืองหลวงวัดโดยรอบ 30 ลี้พืชผล ขนบธรรมเนียมประเพณีของผู้คนคล้ายกับแคว้นสุราษฎร์ประชาชนหนาแน่น มีความมั่งคั่งร่ำรวย ภายในอาณาเขตนั้นมีสังฆารามหลายสิบแห่งแต่อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมเหลือเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นพระสงฆ์นั้นมีเพียง300รูปศึกษาทั้งฝ่ายมหายานและหินยานในขณะที่เทวาลัยนั้นก็มีอยู่หลายสิบแห่ง พวกที่นับถือนอกพุทธศาสนาก็อยู่คละเคล้ากันไป พระราชาผู้ปกครองเมืองนี้อยู่ในวรรณพราหมณ์ นับถือศาสนาเดียรถีย์ไม่นับถือพุทธศาสนาห่างจากตัวเมืองไปไม่ไกลมีสถูปองค์หนึ่งพระเจ้าอโศกได้สร้างไว้ เคยเป็นที่ตั้งของเรือนรกของพระองค์ด้วย จากบันทึกของพระถังซัมจั๋งนี้จึงทำให้เราได้ทราบว่าพุทธศาสนาสมัยที่ท่านเดินทางมานั้นก็ไม่ได้รุ่งเรืองมากนักเพราะมีพระสงฆ์เพียง300รูปเท่านั้นสังฆารามก็มีเพียง10กว่าแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชาเองก็นับถือศาสนาพราหมณ์ แต่ที่น่าสนใจก็คือมีพระสถูปที่พระเจ้าอโศกได้สร้างไว้ นักโบราณคดีได้มาสำรวจที่นี่และก็ได้ขุดค้นพบอิฐและของมีค่าในยุคสมัยเมาระยะด้วยจึงเป็นอันสันนิษฐานได้ว่าพระสถูปที่จะพาทุกท่านมาชมในวันนี้เป็นพระสถูปที่พระเจ้าอโศกสร้างไว้ประจำเมืองอุชเชนีนั่นเอง หลังจากที่พาท่านทั้งหลายได้ ทราบความเป็นไปเป็นมาของพระสถูปแห่งนี้แล้วจากนั้นก็จะพาทุกท่านเดินไปชมสถานที่ พระสถูปที่ไวศยชะ เตกรีนั้นมีอยู่2สถูป แต่ว่าน่าเสียดายอย่างยิ่งนั้นก็คือยังไม่มีการขุดแต่งทางด้านโบราณคดีแต่ประการใด ก็จะพาทุกท่านมา ตรงบริเวณที่เป็นป้ายนี้ก่อน เป็นป้ายสีน้ำเงิน ตัวหนังสือสีขาว ก็เขียนว่าภารัฐสารการก็แปลว่ารัฐบาลอินเดีย ไวศยเตกรี and Ancient Mount ก็คือเนินโบราณชื่อว่าไวศยเตกรีนั่นเองก็ได้ประกาศให้เป็นเขตโบราณสถานโดยการดูแลของกรมโบราณคดีในปี 2494 หรือปีค.ศ. 1951 ผ่านมาแล้ว 74 ปีแต่ก็ยังไม่มีการขุดแต่งทางด้านโบราณคดีแต่อย่างใดนับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเลยทีเดียว ออกจากป้ายตรงบริเวณนี้ก็จะพาทุกท่านเดินไปชมจุดต่อไปป้ายตรงนี้สีน้ำเงินกับสีแดงก็เขียนว่า Protected Monument ก็คืออนุสรณ์สถานที่ได้รับการคุ้มครองจากนั้นก็พาท่านทั้งหลายเดินมาตรงบริเวณนี้ ก็จะมีป้ายอีกจุดหนึ่งที่มาติดไว้ไม่นานนี้เองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขียนว่าอย่างไรป้ายตรงนี้ก็คือป้ายของกรมโบราณคดีของอินเดียข้างล่างก็เป็นสีแดงเขียนว่า Protected Monument ก็แปลว่าอนุสรณ์สถานหรือโบราณสถานที่ได้รับการคุ้มครอง ก็คือโบราณสถานแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของกรมโบราณคดีของอินเดียหรือถ้าในเมืองไทยก็คือกรมศิลปากรนั่นเอง แต่ว่าพื้นที่โดยรอบนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ชาวไร่ชาวนามาทำการเกษตรกำลังไถพรวน แล้วก็มีสายไฟแรงสูง มาสร้างตรงบริเวณข้างๆของพระสถูปด้วยพระสถูปองค์แรกที่อยู่ฝั่งทางด้านขวามือนี้ก็ไม่ได้สูงมากนักแต่ว่าเสาของสายไฟแรงสูงนั้นก็ไปสร้างชิดสถูปเลยทีเดียว จากนั้นจะพาท่านทั้งหลายเดินมาตรงบริเวณที่เป็นพระสถูปใหญ่ ซึ่งบริเวณรายรอบนั้นชาวบ้านก็กำลังไถพรวนเพื่อปรับพื้นดิน สันนิษฐานว่าบริเวณรายรอบพระสถูปนี้พื้นที่น่าจะเป็นของชาวบ้านไปแล้ว หรือถ้าเป็นของรัฐบาลก็อาจจะถูกชาวบ้าน มา ทำการเกษตรรอการเวนคืน พระสถูปองค์นี้ความสูงก็คือประมาณ32เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือประมาณ110เมตรเป็นลักษณะทรงกลม ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสามารถเห็นได้แต่ไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราดูจากแผนที่นั้นเราจะเห็นพระสถูปนั้นมีแนวกำแพงรอบทั้ง4ด้าน เป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็สถูปอยู่ตรงกลาง นี่ก็เป็นแผนที่ทาง Google Map ที่นำมาให้ท่านทั้งหลายได้ชมกันว่า โบราณสถานแห่งนี้มีร่องรอยของโบราณสถานที่ชัดเจนแต่ยังไม่มีการขุดแต่งทางด้านโบราณคดี เดินมานิดหนึ่งนี้เราก็มาเห็นธงพุทธศาสนาเรียกว่าธงฉับพลันนรังสี ก็คือมีชาวพุทธเดินมาไหว้สักการะพระสถูปที่นี่อยู่เรื่อยๆ เราก็เลยถือโอกาสได้ ถือธงเดินขึ้นไปบนยอดสถูปด้วยกันโดยอุบาสกปัญญาทูตซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่เดินมาด้วยก็เป็นคนถือธงเดินตามก้นอาตมาเพื่อไปชมพระสถูปซึ่งอยู่ข้างบน การเดินขึ้นพระสถูปนั้นก็ต้องระมัดระวังพอสมควรเหมือนกันเนื่องจากว่าค่อนข้างลาดชัน และมีหินเล็กๆที่อาจจะทำให้ลื่นไถลลงมาได้ง่าย บริเวณทางขึ้นไปนั้นก็ยังมีต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยทีเดียวมีต้นอินทผลัมซึ่งก็กำลังออกลูกแต่ว่ารสชาตินั้นฝาดมากก็เป็นอินทผลัมธรรมชาติแล้วก็ยังมีต้นไม้อีกหลายชนิดเลยทีเดียวที่อาตมาจับอยู่นี้ก็คือร่องรอยของอิฐโบราณสมัยเมารยะซึ่งค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียว แตกหักเรียงรอบพระสถูปก็เลยถือมาให้ท่านทั้งหลายได้ชมด้วยกันกว่าจะขึ้นสู่ยอดสถูปได้ต้องวนหน้าวนหลัง และต้องกังวลอยู่เหมือนกันว่า มันจะลื่นไถลลงมาหรือเปล่า หลังจากที่ใช้เวลาในการเดินขึ้นมาพอสมควรในที่สุดเราก็ ปีนขึ้นมาจนกระทั่งถึงยอดของพระสถูปซึ่งก็มีต้นไม้เล็กๆเกิดอยู่ตรงกลางมาถึงยอดสถูปแล้วท่านทั้งหลาย พระอาทิตย์ก็ส่องสว่าง แสงแดดก็กำลังเรืองรองช่วงเวลาที่ขึ้นมาสถูปนั้นก็คือประมาณ 7 โมงเศษๆก็สามารถมองทัศนียภาพของนครอุเชนีนครของพระเจ้าจันทปัชโชตได้ชัดเจนเลยทีเดียวในสมัยพุทธกาลนั้นนครอุเชนีของพระเจ้าจันทปัชโชตนั้นเป็นเมืองหลวงของแคว้นอวันตีนั่นเองปัจจุบันนี้แคว้นอุเชนีก็ขึ้นอยู่กับรัฐมัธยมประเทศ ภายในตัวเมืองอุชเชนีนั้นก็เจริญรุ่งเรืองมีประชากรล้านเศษๆเลยทีเดียว นี่ก็คือยอดพระสถูปไวศยชะ เตกรีนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ พระสถูปนี้มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่ากนิกปุระสถูป สร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราช ในสมัยที่พระองค์หันมานับถือพุทธศาสนาก็โปรดให้มีการสร้างพระสถูปแห่งนี้ และพระถังซัมจั๋งเองก็ได้ยืนยันว่าพระองค์ได้สร้างสถูปที่เมืองอุชเชนีนี้ด้วย เมื่อมีโอกาสได้มาชมพระสถูปขนาดใหญ่อาตมาภาพก็เลยได้นำพาทีมงานได้กราบไหว้สักการะบูชาพระสถูปที่นี่เพื่อระลึกนึกถึงพระเจ้าอโศกผู้ได้สร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นมรดกทางด้านพุทธศาสนาฝากไว้ให้กับคนรุ่นเราในยุคปัจจุบัน หลังจากนั้นก็เดินลงมาจากพระสถูป ก็ผ่านต้นอินทผลัม ซึ่งก็เกิดขึ้นกระจายอยู่รอบพระสถูป ออกลูกแล้วเป็นลูกสีเหลืองๆแต่ว่าค่อนข้างฝาดมากๆเลยทีเดียว นี้ก็คือภาพมุมสูง ของพระสถูปที่ไวศยชะ เตกรี หรือกนิกปุระสถูป 7 กิโลเมตรจากเมืองอุชเชนีนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้เป็นพระสถูปขนาดใหญ่ความสูงก็คือ 32 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 110 เมตร มี 2 สถูป ส่วนองค์เล็กนั้นก็ขนาดย่อมความสูงก็คือประมาณ 7 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 32 เมตรถ้าเราดูจากภาพมุมสูงก็จะสังเกตเห็นว่าพระสถูปองค์นี้อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีแนวของกำแพงโบราณนั้นรอบทั้ง4ด้านด้วยเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่สำคัญก็คือทางการไฟฟ้าก็ได้มาสร้างเสาพาดผ่านพระสถูปตรงนี้ด้วย เรามาในเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นฤดูแล้งของอินเดีย ดังนั้นทัศนียภาพที่ทุกท่านเห็นก็ค่อนข้างแห้งแล้งเกษตรกรที่อาศัยอยู่รายรอบของพระสถูปก็เลยทำการไถพรวนรอที่จะปลูกพืชผักเป็นการไถหว่านรอเพื่อฝนจะตกลงมา จะได้ทำการปลูกต่อไป เราก็ได้แต่หวังในใจว่าพระสถูปอันยิ่งใหญ่ที่สร้างสมัยเมาระยะยุคพระเจ้าอโศกแห่งนี้จะได้รับการขุดแต่งกลายเป็นพระสถูปที่งดงามจะทำให้ชาวพุทธนานาชาติได้มากราบไหว้สักการะโบราณสถานแห่งนี้ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ ถ้าท่านเห็นว่า รายการท่องแดนพุทธภูมิมีสาระมีประโยชน์จะสนับสนุนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้เดือนละ50 บาทเพื่อจะได้นำไปเผยแผ่พุทธศาสนาสำรวจพุทธสถานทั่วทั้งอินเดียต่อไป วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอเจริญพร